สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเลยตัวเลยไปอีก
就在超越你的超越你的超越，
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปอีก
就在超越不合不出去，
ยิ่งกว่าเอาไม่เอาไปอี
就在超越要和
ก เลยตัวไม่เอาไปอีก
就在超越你的超越，
เลยตัวเอาตัวไม่เอาไปอีก
就在超越那个要超越你的要出去。
เลยไม่ไม่ไม่ไปอ
Qua không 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 nữa.
ีกลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเข
Thứ mà không có giới hạn.
ต เลยตัวเลยไปอี
Qua cái qua nữa.
กเลยแล้วเลยอีกเลยตัวเลยไปอีก
Qua rồi qua nữa. Qua cái qua nữa.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข
Thứ mà không có giới hạn con
ตลูก จะได้ไล่ล่องรอยล้างกัน ไปเรื่อยๆสังสารวัฏ
sẽ có thể rửa đi liên
ไม่มีขอบเขตแล้วก็ไม่มีขอบเขตอีก
Không có giới hạn rồi, không có giới hạn nữa, đi liên tục nữa.
เรื่อยๆอีก มันจะได้ล้างนิสัยที่คอยแค่นั้นคอยแค่ นี้กันอยู่เรื่อยๆ
Rửa cái tập cố thế này, cố thế nọ, liên tục.
นะ จะได้สลายนิสัย
Giải thể thói quen.
เดี๋ยวมันจะได้ยิ่งกว่าราบรื่นไปยิ่งกว่าเรียบร้อย
Rồi thì nó sẽ hơn cả trôi chảy,
ไป ยิ่งกว่าไม่คล้องไม่คาไม่ติดไม่ขัด ไป
hơn cả không dính không mắc không nghi không chướng ngại.
กลายเป็นมหากรุณาแห่งการไล่ล่องรอย ล้างว่าง
Nó là đại bi của sự mang dấu kết rửa,
ล้าง สังสารวัฏ
không rửa.
ว่างล้างทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมกัน
Điều không rửa mọi thứ mọi điều đồng thời.
เลยไม่ไม่ไม่ไปอี
Qua không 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 nữa,
กอย่าแค่ไม่ไม่ไม่
đừng chỉ
เลย ไม่ไม่ไม่ไปอี
không không không, qua không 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 nữa,
ก เลยตัวเลยไปอีก
qua cái qua nữa.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่ต้องเสียดายสภาวะจิต
Thứ mà không có giới hạn, không phải ở mỗi trạng thái tâm,
ไม่ต้องเสียดายการมีอยู่ของรูปของนาม ของกายของใจ
không cần hối tiếc sự ở của danh của sắc,
ของสภาวะสัมผัสนอก ใน
của các trạng thái của tiếp xúc trong ngoài.
เลยตัวนอกเหนือไม่นอกเหนือไปอีก เลยตัวนอก
Qua cái vượt ngoài không vượt ngoài nữa.
เหนือตัวไม่นอกเหนือไปอีก
Đi qua cái vượt ngoài không vượt ngoài nữa.
สิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
Thứ mà vô tận vô biên
จะได้กลายเป็นมหา
chính là
สุญญตา มหากุณาแห่งมหาสุญญ
trở thành
ตาล้างสังสารวัฏไปด้วยกัน
đại bi, đại không rửa luân hồi.
ไม่ต้องห่วงอะไรไม่ต้อง กังวลอะไร
Không cần phải lo lắng cái gì,
ไม่ต้องวิตกอะไร
không cần phải nghĩ ngợi cái gì,
ไม่ต้องเอาอะไรมาห่วงไม่ต้องเอาอะไรมากังวลไม่ต้องเอา อะไรมาวิตก
không cần phải lấy cái gì ra lo lắng nghĩ ngợi,
ไม่ต้องเอาอะไรมาแบกมาหาบ มาหามไม่ต้องเอา
không cần lấy cái gì ra bao vác,
อะไรมาอะไรกับอะไร
không cần cái gì với cái gì.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข
Thứ mà không có giới hạn,
ต เลยแม้กระทั่งตัวเลย
qua ngay cả cái qua,
ไม่ใช่แค่จังหวัดเลย
chứ không phải chỉ ở mỗi tỉnh nơi.
ไม่ต้องเอาอะไรมาห่วงไม่ ต้องเอาอะไรมาวิตกไม่ต้อง
Không cần phải lấy cái gì,
เอาอะไรกังวล
không lo lắng, không suy nghĩ, nghĩ ngợi,
ไม่ต้องเอาอะไรมา อะไรกับอะไร
không cần lấy cái gì, đi cái gì với cái gì,
ยิ่งกว่าตัวยิ่งกว่า ไปลูก
hơn cả cái hơn cả đi con.
นอกเหนือทั้งตัวนอกเหนือทั้ง ตัวไม่นอกเหนือไป
Vượt ngoài cả cái vượt ngoài, cái không vượt ngoài đi.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตนั่นดำริเรื่อยๆ
Thứ mà không có giới hạn liên tục,
ดำริที่ไรมันก็ ล้างมหาศาลเลย
tác ý liên tục, tác ý đi lại nó rửa đi vô tận liên tục,
คลายช่วย หลุดช่วย ทุกแง่ทุกมุมที่เราเคยติดเคยตันมา
không phải cố
เคยคล้องเคยคามาเคยติดเคยขัดมา
bắt, cố mắc
ในจิตในอารมณ์ในเรื่องนั้นเรื่องนี้สิ่งนี้สิ่ง
trong tâm trạng, trong việc này việc nọ,
นั้น จะคลายออก หลุดออกไป
nó sẽ giải tỏa ra, giải tỏa.
เอง เราไปทำสิ่งที่มันไม่มีขอบเขตให้มันมีขอบเขตขึ้นมาเอง
Mình đi làm cái thứ mà nó không có giới hạn trở thành có giới hạn đi.
เราไปทำในสิ่งที่มันกว้างขวางให้มันแคบลงมาเอง
Mình lại đi làm cái thứ mà nó rộng rãi trở thành nó hạn hẹp,
แล้วก็กลายเป็นหลงแคบหลงกว้าง อย่างนี้
và trở thành ảo tưởng hẹp, ảo tưởng rộng.
เลยตัวเลย
Qua cái qua,
เลยแม้กระทั่งตัวเลย
qua ngay cả cái qua,
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
thứ mà không có giới hạn.
เลยไม่ไม่ไม่ไปเลย เอาเลยไม่เอาไป
Qua không không không, qua lấy không lấy,
เลยไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไป
qua không lấy ngay cả cái không lấy đi,
เลย ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองไป
qua không ngay cả cái không đi,
เลยไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไป ลูก
qua không liên quan ngay cả cái không liên quan đi,
เลยแม้กระทั่งตัวเลยไปสิ่งที่ ไม่มีขอบเขต
qua ngay cả cái qua đi, thứ mà không có giới hạn.
แล้วก็พร้อมกันเลย
Và đồng thời nhau.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกันคำว่าพร้อมกัน
Giác ngộ đồng thời nhau.
นี่เรียกว่าตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời nhau.
สังสาร วัฏตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời nhau.
ดำริเรื่อยๆลูกอะไรๆก็ไม่มีขอบเขตไปเลย
Hãy ý liên tục.
อะไรๆก็สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Không có giới hạn.
ไป
Cái gì cái gì thì cũng không có giới hạn.
มันจะเป็นสิ่งที่ลบล้างแง่มุมให้ สลายแง่
Nó sẽ là cái thứ mà chuyển đi mọi góc cạnh.
มุมทางทิฏฐิทางทัศนะทางความคิดความเห็นทางความหมาย
Góc cạnh
ทางปัญญาใ
trong cái thấy, trong quan điểm,
ห้
trong cái biết, trong nhận thức.
มันจะนอกเหนือทั้งแตกต่างนอกเหนือทั้งไม่แตกต่างให้ เองนะไม่
Vượt ngoài cả cái khác biệt và không khác biệt của nó.
จัดว่าเป็นหรือ ไม่เป็นอะไร อย่าไปอยู่แค่แตกต่างไม่แตกต่าง
Ở khác biệt hay là không khác biệt,
จะได้ นอกเหนือทั้งแตกต่างนอก เหนือทั้งไม่แตกต่างไป
vượt ngoài cả khác biệt, vượt ngoài và không khác biệt,
ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไร
không là gì cả.
ทุกอย่างมันก็จากความเห็น ความหมายนี่แหละมันหลอกให้สารวน
Mọi thứ
หลอกให้สาร
từ cái thấy cái biết nó lừa cho mình luẩn quẩn.
วน นอกเหนือมีไม่มีไปนอกเหนือเป็นไม่เป็น
Vượt ngoài có không có, vượt ngoài là không là,
ไป นอกเหนือ ทั้งตัวนอกเหนือตัวไม่นอกเหนือ ไป
vượt ngoài cái vượt ngoài, cái không vượt ngoài đi.
สิ่งที่ไม่มีขอบเข
Cái mà không có giới hạn.
ต เลยตัวนอกเหนือเลยตัวไม่นอก เหนือ
Đi qua cái vượt ngoài, đi qua cái không vượt ngoài.
ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไป ยิ่งกว่าไม่ไม่ไม่ไปลูกยิ่ง
Hơn cả không không không,
กว่าตัวยิ่งกว่าไป
hơn cả không không không,
ทุกอย่างพร้อมกัน
mọi thứ đồng thời.
อยู่แค่สติ สมาธิปัญญาดัดจริตอยู่ไม่เอา
Đừng chỉ trụ ở niệm định không lấy, đó là giả tạo.
มัวแต่ไปหลงปั้นน้าเป็นตัว อะไรอะไรใน
Đừng đi ảo tưởng tạo nước thành hình.
สติอะไรในสมาธิอะไรในตบะอะไรในฌาน อะไรในญาณอะไรใน
Cái gì trong ta bạ, cái gì trong tình định,
ปัญญา ไปหลงแต่ตัณหาปั้นน้าเป็นตัว
ảo tưởng toàn là tạo nước thành hình.
อยู่ ตัณหาอุปโลกธรรม อย่ามัวแต่ตัณหาดัดจริตอยู่อะไร ในสติอะไรในสมาธิ
Đừng mải mê tham ái,
อะไรในตบะอะไรในฌานอะไร ในญาณอะไรในปัญญา
giả tạo cái gì trong ta bạ, cái gì trong định, cái gì trong trí tuệ,
อะไรในอะไร
cái gì trong cái gì.
สิ่งที่ไม่มีแม้กระทั่งตัว ไม่ม
Thứ mà nó không có, ngay cả cái không có.
ี สิ่งที่ ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Thứ mà không được tính là là hay là không là, có hay là không có.
ี สิ่งที่ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Thứ mà không được tính là là hay là không là.
สิ่งที่ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Thứ mà không được tính là có hay là không có.
ี สิ่งที่ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น
Thứ mà không được xếp là là hay là không là.
อะไร อย่ามัวแต่ดัดจริตในการคอยเป็น คอยไม่เป็นอะไรตัณหาดัดจริตในการคอยเป็นไม่
Đừng mải mê tỏ vẻ giả tạo tưởng có hay không có cái gì.
เป็นอะไร สิ่งที่ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Thứ mà không thuộc là có hay là không có.
ี อย่ามัวแต่ตัณหา ดัดจริต คอยมีคอยไม่มีอะไร
Đừng mải mê tham ái giả tạo có hay là không có cái gì.
จะได้ไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏ
Là
ว่าง ล้างสังสารวัฏ
đóng dấu vết rửa luân hồi,
หรือเรียกว่าสุญญ ตานิพพาน
hay gọi là
ล้างสังสารวัฏนั่นเอง
niết bàn rửa luân hồi là nó
ก็ยุติสังสารวัฏนั่นแหละ สลายสังสารวัฏนั่นแหละ
là dừng lại luân hồi.
สิ่งที่ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไร
Thứ mà không thuộc là là hay là không là cái gì.
อะไรๆก็ตัณหาหลงเป็นตัวเป็นตาไปซะเอง
Cũng là tham ái, là nọ là kia đó.
ถ้าจะดับล้างว่างล้าง ไร้ร่องรอยล้างสัง
Nếu mà muốn thoát diệt, trống không thì
ส วัฏแล้วยังต้องนับหนึ่ง เนี่ยมันก็ไม่ได้ล้างหรอก
thoáng dấu vết
เพราะหนึ่งเนี่ยหรือว่าตัวเริ่มเนี่ยมันก็คือ สังส วัฏเองในตัวเริ่ม
cái bắt đầu.
คุณต้องไม่มีแม้กระทั่งตัว ไม่มีตั้งแต่ก่อนจะไม่มี
Không cần phải không có, ngay cả cái không có ngay từ trước khi bắt đầu.
คุณก็ไม่มีแม้กระทั่ง ตัวไม่มี
ตั้งแต่không có, ngay cả cái không có
ตั้งแต่ก่อนจะไม่มี
trước khi không có.
ถ้าจะสลายสังสารวัฏนี้แล้วต้องมานับหนึ่งใหม่มันก็ไม่ได้สลาย หรอกเพราะตัว
Nếu mà giải thể luân hồi này mà lại đến một thì không thể giải thể.
เริ่ม ต้นมันก็เป็น ตัวสังสารวัฏนั่นเอง ทั้งสิ่งที่ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็นสิ่งที่ไม่จัดว่า
Cả cái thứ mà không là, cả là cả không là.
เป็นหรือไม่เป็นเนี่ย สิ่งที่ไม่จัดว่ามีหรือไม่มี
Thứ mà không xếp là có hay là không có,
สิ่งที่ไม่จัดว่าได้หรือไม่ได้สิ่งที่ไม่จัดว่าเสียหรือไม่เสีย
được hay không được,
สิ่งที่ไม่จัดว่าหมดหรือไม่หมด
mất hay là không mất. Thứ mà không được xếp là hết hay là không hết.
จะได้หมดตัวหมดภาระหมดพันธนะ
Sẽ là hết cái hết,
หมดพันธะหมดพันธนาการในการจะเอาอะไรมาห่วงอะไรมาวิตกอะไรมากังวล
hết gánh nặng, hết tình huống. Lấy cái gì đi lo lắng, lấy cái gì đi nghĩ ngợi.
ไม่เป็นสังสารวัฏไปซะเอง
Sẽ không tự làm luân hồi.
ถ้าเอาอะไรมากังวลมันก็เป็นสังสารวัฏไป ซะเองแทนที่จะ
Lấy cái gì đi lo lắng thì tự làm luân hồi.
ดับล้างสังสารวัฏ ถ้าเอาอะไรมาห่วงมันก็ เป็นสังสารวัฏ
Lấy mấy cái gì đi lo lắng
ซะเองในตัวห่วงแทนที่จะ ดับล้างสังสารวัฏ
thì là luân hồi cho cái lo lắng
มันก็กลายเป็นสังสารวัฏซะเอง
và tự trở thành luân hồi.
อย่าห่วงติดห่วงหลุดอย่าห่วงละไม่
Lo lắng giải thoát, lo lắng dính.
ละ จะละไม่ละก็ตัณหา ดัดจริตเท่านั้น
Từ bỏ hay không từ bỏ là tham ái.
จะติดจะหลุดก็ตัณหาดัดจริต
Là dính là thoát cũng là tham ái,
สิ่งที่ ไม่ใช่ติดไม่ใช่หลุดสิ่งที่ไม่ใช่อะไรในติดใน
giả tạo.
หลุด
Thứ mà không phải là cái gì trong những thứ mà không phải cái gì trong
สิ่งที่ ไม่ใช่อะไรในละในไม่ละ
thứ mà không phải cái gì trong từ bỏ không từ bỏ.
สิ่งที่ไม่จัดว่ามีหรือไม่ม
Thứ mà không được xếp là có hay không có,
ีสิ่ง ที่ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็นอะไร
là hay là không là cái gì.
จะนอกเหนือความเหลื่อมล้ำนอกเหนือ ความแตก
Vượt ngoài sự chênh lệch,
ต่าง เรียกว่านอกเหนือทั้งนอกเหนือทั้งไม่นอก เหนือ
gọi là vượt ngoài cả vượt ngoài cả không vượt ngoài.
ทุกสิ่งทุกอย่า
Mọi thứ mọi việc.
ง อโหสิ อโหสิ อโหสิ